วันแห่งความรักแบบนี้ใครอยากจะไปตัดผมแกะลายก็ได้เหมือนกันหรือว่าใครจะอยากตัดผมแบบฟรีๆต้อนรับวันวาเลนไทน์ก็มีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยมีอย่างเดียวที่คุณต้องให้นั่นก็คือกอด
ค่ะ
กอดอุ่นๆนี่แหละค่ะ
โอ้
พาไปตัดผมฟรีรับวาเลนไทน์กันเลยนะคะที่ลานประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไม่ต้องเสียเวลาไปถึงร้านเพราะว่าเหล่าบรรดาช่างตัดผมเขานี่ยกร้านยกอุปกรณ์ขนาดย่อมๆมาไว้กลางลานแบบนี้
ครับ
ค่ะ
โดยเหล่าบรรดาพี่ๆช่างตัดผมเหล่านี้เขามีชื่อกลุ่มด้วยนะชื่อกลุ่มของพี่ๆช่างตัดผมกลุ่มนี้ชื่อว่ากลุ่ม Destiny
อ๋อเหรอ
ว้าว
แปลว่าพรหมลิขิตใช่ไหม Destiny เขาออกมารวมตัวกันรวมกลุ่มกันเพื่อให้บริการตัดผมฟรีกับนักท่องเที่ยวต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะคุณ
อ๋อ ครับ
เนี่ยค่ะถือป้ายรอกันแบบนี้ใครอยากได้ทรงเจ๋งๆทรงไหนนะโอ้บอกพี่ๆเขาได้เลยเขาจัดให้ทุกทรงทุกแบบแถมที่สำคัญนะคะจะหล่อทรงไหนหล่อแบบไหนยังไงไม่ต้องเสียสตางค์สักบาทตัดผมให้ฟรีๆแลกเพียงแค่กอดอุ่นๆเป็นค่าตอบแทนเท่านั้นเอง
อืม
เนี่ยค่ะน่ารักจริงๆกิจกรรมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะนำทีมมาโดยช่างเอ็กซ์ช่างเอ็กซ์คุณจำได้ไหมช่างเอ็กซ์เป็นใคร
ช่างเอ็กซ์จากร้านสวีนนีย์ ท็อดต์ บาร์เบอร์
ถูกต้องเราเคยนำเสนอไปแล้วช่างเอ็กซ์เคยจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้บ่อยมากเลยนะคะ
ครับ
ช่างเอ็กซ์เขาเป็นตัวแทนกลุ่มสมาชิก Destiny เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าทางกลุ่มนะคะเขาจัดกิจกรรมตัดแลกกอดแบบนี้ขึ้นในช่วงวันวาเลนไทน์ทุกๆปีเพื่ออยากจะสร้างบรรยากาศวันแห่งความรักให้กับทุกคนนี่ก็เป็นวิธีการแสดงออกทางความรักอีกรูปแบบหนึ่งของช่างตัดผมนะ
อ๋
ค่ะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่สามแล้วนะคะปีนี้เขาจะเน้นให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นหลักเพราะว่าชาวจีนเนี่ยมาเที่ยวในเชียงใหม่เยอะมากช่วงนี้ถึงแม้ว่าเขาบอกบางทีก็สื่อสารกันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็พยายามที่จะสื่อสารให้ตรงกันว่าได้ทรงผมที่เข้าใจตรงกันใช่ไหมนะคะ
อ อา ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการสร้างบรรยากาศที่น่าประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวที่เมืองไทยด้วยคุณนึกออกไหมเขาจะได้รู้สึกดีมีความสุขกลับบ้านกลับเมืองเขาไปนะคะแล้วก็จดจำความรู้สึกดีๆแบบนี้เอาไว้งานนี้ไม่ได้ถูกอกถูกใจแค่ชาวจีนอย่างที่บอกไปที่เขามีภาษาจีนเขียนตัวหนังสือเอาไว้อย่างเดียวนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยเองก็มียุโรปอเมริกาเนี่ยก็มีมาหมดเลยสนใจมาร่วมกันตัดผมเป็นจำนวนมากหนึ่งในนั้นมีใครรู้ไหมคุณ
ใครครับ
นักตะกร้อทีมชาติเขาร่วมตัดผมด้ว
อ๋อเหรอ นี่ไง
ว้าว
ย
เอาตะกร้อมาด้วยอะ
อ๋อ นี่ ๆ ๆ ๆ
ตัดไปเตะตะกร้อเดาะตะกร้อไปค่ะคุณ
สุดยอดเลยครับ
เออ
ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่สร้างความประทับใจสร้างรอยยิ้มสร้างความรักรับวาเลนไทน์นี้นับถือใจพี่ๆช่างตัดผมจริงๆนะปรบมือให้ค่ะ
อา
เห็นไหมคุณ
สุดยอดนะ
มันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆเป็นการสื่อรักเป็นการบอกรักอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
ช่างตัดผมเนี่ยบางทีเขาอาจจะถนัดตัดผมแต่ว่าไม่ถนัดบอกรัก
เออ
ก็เลยตัดผมให้แทนความรักที่อยากจะมอบให้ความรู้สึกดีๆที่อยากจะมอบให้เท่านั้น
เออ
เออ
เอง
เออดิฉันอยากรู้เหมือนกัน
ตัดเสร็จ
ค่ะ
นะ เป็นไง
ก็กอดกันไปเลยไง
ใช่ขอบคุณนั่นแหละ
เออเป็นการตอบแทนขอบคุณสิ่งดีๆที่ทำให้แต่ไม่รู้ว่าระหว่างตัดผมกับตัดใจอะ
ถูกต้อง ค่ะ
โอ
อะไรมันยากกว่ากันคุณชนะ
้ ตัดใจเนี่ยตัดยาก ตัดแล้วมันยังเหลือเยื่อใย
อื
โอ้โห
อืม
คุณเป็นสไปเดอร์แมนเหรอ
ม <chuckles>
ฮะปล่อยใย
เออ
<chuckles> เป็นคนมีเยื่อมีใย
อ๋อค่ะ
ค่ะ มีความห่วงใยด้วย
ดีดีดีความห่วงใยเป็นสิ่งที่ดี
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ค่ะ